สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง SARA-PAT DIARY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพัดจะมาเปิดกล่องรีวิวเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวจิ๋วตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะเจ้าตัว เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ ภายในก็จะประกอบด้วยตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มีหัวมาให้นะคะ และนี่นะคะคืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูทีละตัวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวดูดนะคะ ซึ่งสามารถแบบปรับขยับได้นะคะ เวลาซอกมุมนี่คือโอเคเลยนะคะ ตามมาด้วยหัวอีกหัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหัวที่แบบรีบๆนะคะ อันนี้ไว้ ดูดตามซอกได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายชาร์จ USB ที่เขาให้มานะคะ และนี่คือเป็นเหมือนท่อต่อกับตัวเครื่องนะคะ เพื่อเพิ่มความยาวเนาะ สำหรับตัวเครื่องเองคือเล็กกระทัดรัดแล้วก็ดีไซน์สวยงามมากๆเลยค่ะ พัดชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสียบชาร์จนะคะ ในระหว่างที่เราเสียบชาร์จนะคะ ถ้ามันยังไม่เต็มมันจะกระพริบเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ พอเราชาร์จไปสักพักนึงนะคะ ถ้าชาร์จเต็มแล้วจะเป็นสีฟ้าลักษณะแบบนี้เลยนะคะทุกคน
สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือง่ายมากๆค่ะ เพียงกดปุ่มเดียวตรงนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะกดปุ่มนี้นะคะ ให้เราเปิดฝาครอบตัวนี้นะคะ ฝาครอบตัวนี้นะคะ มีไว้ป้องกันเวลาที่แบบว่ามันไปกระทบหรือมันอะไร มันจะทำงานทันทีเลยนะคะสำหรับวิธีการนะคะ ก็คือกดปุ่มเดียวอย่างที่พัดบอกนะคะ คือกดครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นระดับ1นะคะ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มระดับความแรงเราก็กดอีกครั้งนึงนะคะ ถ้าต้องการปิดก็คือกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดการใช้งานนะคะทุกคน สำหรับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ ความประทับใจแรกเลยนะคะ ก็ที่พัดเห็นก็คือรูปลักษณ์นะคะ แล้วก็ความเบากระทัดรัดของมันนะคะ คือพัดรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสเครื่องดูดฝุ่นกันนะคะ เดี๋ยวพัดจะต่อสาย ท่อยาวนะคะ กับหัว ใหญ่นะคะ แล้วเราไปประกอบนะคะ แล้วลองดูดกันดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ พอเราประกอบหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันก็จับขนาด ไม่ได้รู้สึกเกะกะหรือว่าน้ำหนักหนักจนเกินไปนะคะ คือรู้สึกว่ามันคล่องตัวนะคะกระทัดรัด แล้วคือความประทับใจก็คือที่เลือกเพราะว่ามันไร้สายนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูดกระดาษกันนะคะ ถ้ากระดาษชิ้นใหญ่อะพัดลองดูดแล้วนะคะ คือมันก็จะค่อนข้างจะดูดยากนิดนึงนะคะ ต้องเป็นแบบชิ้นส่วนหรือว่าเศษเล็กๆน้อยๆนี่คือแบบใช้ได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อีกหัวหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นหัวที่มันแบบเหมือนลักษณะตามซอกเนาะ พัดก็ลองดูดแล้วมันก็โอเคนะ แต่ว่าพวกกระดาษชิ้นใหญ่อย่างที่พัดเทสเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้านะบอกก่อน ก็คือพวกฝุ่นพวก ผงอะไรอย่างเงี้ย พัดว่ามันใช้งานได้ดีมากเลยนะคะ ที่วัตถุประสงค์ที่พัดซื้อเจ้าตัวนี้มาก็คือว่าไว้ดูดทำความสะอาด ห้องเก็บของเล่นลูกนะคะ เพราะว่าแบบว่าของเล่นเด็กๆเนี่ยคือเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เวลานั้นนะคะมันก็จะมีฝุ่นนะคะพัดก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นเจ้าตัวนี้แหละค่ะดูดตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ตามในกล่องหรือว่าตามเต็นท์ต่างๆนะคะ คือพัดก็จะใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะ แทบทุกวันเลยค่ะ เพราะว่า คือบางทีของเล่นเด็กเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ควรให้มีแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะ สำหรับตัวเครื่องนี่คือเบาจับสบายมากๆ ดูได้จากลูกชายนะคะ สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ได้เลย พอหลังจากที่เราดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เรานำฝุ่นออกก็ไม่ยากค่ะ แค่บิดเบาๆนะคะ มันจะมี สัญลักษณ์บอกนะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะดึงตัวนี้ขึ้นมานะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ฝุ่นคือฝุ่นแบบ คือเยอะมากทุกคน ดูดิเป็นก้อนๆเลยค่ะ คือถ้าฝุ่นลักษณะเนี้ยค่ะ มันจะดูดแล้วก็ได้ดีมากๆเลยนะคะ กรองได้ดีมาก ดูจากฝุ่นแบบ นี่คือไม่ได้แบบ คือใช้ 2-3 ครั้งนะคะ เพราะฝุ่นที่บ้านเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นฝุ่นผ้าฝุ่นผงอะไรลักษณะนี้นะคะ เวลาใส่ก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บิดค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ พร้อมใช้งานครั้งต่อไปแล้วค่ะ พัดคิดว่าไอ้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ มันสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เล็กกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ จับมือเดียวสบายมากๆเลยค่ะ พัดหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจช่องพัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย